เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นลาลิกาสเปนหรือการโชเซอาอิตาลีครับก็พลิกล็อกกันเยอะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสำหรับวันนี้ครับหยิบยกมาครับก็คือสองคู่อย่างเช่นเคยครับคู่แรกออกสตาร์ทกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคิกออฟในเวลาตีสองครับสำหรับในด้านของไบรตันอันดับเก้าเจอกับในทางด้านของแชมป์อย่างเช่นลิเวอร์พูลครับ คู่นี้ผลงานในการเคยเจอกันมาครับนับย้อนกลับไปวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสี่ไบรตันเสมอกับลิเวอร์พูลนะฮะเราก็ต้องบอกว่ามานัดล่าสุดครับวันที่สองเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสี่ครับ ลิเวอร์พูลครับชนะไบรตันไปสองประตูต่อหนึ่งครับผลงานภาพโดยรวมห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาสำหรับในด้านของไบรตันชนะมาสองเกมครับแล้วก็หลุดเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งเกมส่วนในด้านของหงแดงลิเวอร์พูลเพิ่งมาสะดุดสองนัดครับแพ้ให้กับในด้านของเชลซีและก็เสมออาร์เซนอลเกมล่าสุดสุดมัน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับต้องบอกว่าสำหรับในด้านของไบรตันเนี่ยยังวางแผนมาเพื่อจะเล่นงานในทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนในทางด้านของลิเวอร์พูลครับก็ใช้แผนนี้เช่นกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับไบรตันครับยังมีในด้านของคารุมิโตมะครับแล้วก็แดนนี่เวลเบกนะครับเพื่อล่าตะไคร่ในค่ำคืนนี้รวมไปถึงในทางด้านของลิเวอร์พูลครับที่มีในด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะฮะวันนี้ใช้ในทางด้านของกักโปนะครับแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตภาพโดยรวมยังมองว่าวันนี้ไบรตันน่าจะเบียดเบียดขยี้ริเวอร์ได้ผมเชียร์ที่ไบรตันแล้วกันครับ แล้วก็ไปอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับในทางด้านของแชมร็อกโรเวอร์คู่นี้น่าสนใจครับสำหรับในด้านของแชมร็อกโรเวอร์ครับก็ภาพโดยรวมเลยนะฮะโดยส่วนตัวคิดว่าเจอกับในทางด้านของเซนต์แพทริกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยละกันคู่นี้เนี่ยฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยวันที่สิบเก้าเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบห้านะครับเสมอกันมาครับเกมล่าสุดเสมอ สองสอง ฟอร์มในด้านของแชมร็อกหลังสุดมาจากห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชัยชนะไปถึงสามหลุดเสมอไปสองเกมส่วนเซนต์แพทริกไม่ค่อยดีครับนะฮะก็ต้องบอกว่าแพ้ไปสามเกมชนะมาสองเกมเอาจริงๆภาพโดยรวมวันนี้ไม่ต้องลง detail เยอะเลยผมมองในทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเช่นแชมร็อกครับว่าจะสามารถเชือดเฉือนในทางด้านของเซนต์แพทริกได้ยึดใจไปเชียร์ที่แชมร็อกนี่คือศึกฟุตบอลสองตัวสำหรับวันนี้ตัวอื่น signature ตัวอื่นหรือว่าชุดโครงการไปตามกันในโกดังฟุตบอลกับผมได้ครับก็ต้องบอกว่ากลุ่มของเรายินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านไปที่ แอท แซด ที เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปยินดีต้อนรับแล้วเจอกันครับ